สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเว็บไซต์ Bitcoin Thailand นะครับ ผมมาแนะนำวิธีการเล่นฟรี Bitcoin แบบใช้ เกมตรงนี้นะครับ Multiply มาดูกันก่อนนะครับ ผมมาแนะนำ2วิธีนะครับ อันแรกเนี่ยคือการใช้เทคนิคการใช้ Reward ซึ่งจะได้โบนัสถึงสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 500% นะครับ ก็คือ 5 เท่านะครับ แล้วก็เทคนิคการเล่นเกม อันแรกผมจะมาพูดถึงเทคนิคของการเล่นเกมก่อนละกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมียอดซาโตชิอยู่ที่ 7,065 ใช่ไหมครับนี่ 7,065 ทีนี้ผมจะมาเริ่มเล่นกันนะครับ ถามว่ามันจะใช้เวลานานไหมไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ให้ดูนะครับ ใช้โปรแกรมจับเวลามาดูมาเทียบกันเลย อันนี้นะครับโปรแกรมจับเวลาก่อนที่เราจะมาจับเวลาเราก็ต้องมาตั้งค่าก่อนนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ให้มาตรง multiply BTC แล้วก็มาตรง auto bet นะครับ auto เนี่ยถ้ายอดเงินเรามีน้อยนะครับ ไม่ถึงแสนเนี่ยผมแนะนำให้เล่นทีละ1ซาโตชิหรือเต็มที่ก็2ซาโตชิก็พอนะครับ แต่ผมเล่นแค่ทีละ1ก็พอใจแล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่าตัวต่อไปนะครับ มาที่ตรงนี้ให้ตั้งที่ 2.95 นะครับ และตรงนี้เนี่ยคือเราจะเล่นกี่รอบนะครับ กี่ครั้งเล่นปกติเนี่ยถ้าเรากดด้วยมือเนาะก็คือกดเป็นครั้งครั้งครั้งไป แต่นี้เราเล่นแบบ auto ก็นับเอานะครับเขามีโปรแกรมนับให้อยู่แล้วว่าจะเล่นที่เท่าไหร่ ผมก็จะเล่นที่ประมาณสัก100,000 ครั้งก็ได้นะครับจัดไป แล้วตรงนี้จะเล่นแบบ High อย่างเดียว Low อย่างเดียว หรือจะเล่นแบบสุ่ม ผมขอเลือกแบบสุ่มนะครับ ผมตั้งตรงนี้ไว้ที่ Profit หมายถึงว่าเราจะเล่นเอาเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ วันนี้เนี่ยผมตั้งที่ 10,000 ซาโตชินะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็ตั้งค่าแพ้อยู่ที่ 1,800 ซาโตชิ หรือ ถ้าใครยิ่งตั้งได้มากก็จะยิ่งดีนะครับผมลองตั้งสัก 2,000 เลยแล้วกันนะครับ ยอมเสียที่ 2,000 ซาโตชิเลยแล้วกัน ต้องใจใหญ่หน่อยนะครับ ต้องเราได้ก็เสีย ถ้าได้ก็ได้ ถ้าเสียก็คือเสียนะครับซวยไป อันนี้ on win ไม่ต้องตั้งนะครับ มาตั้ง on loss แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็ใส่ที่ 58% นะครับ โดยประมาณใช้ประมาณนี้กำลังดีนะครับ ทีนี้มาเริ่มเล่นกัน เริ่มจับเวลา เล่นกันเลยณตรงนี้นะครับ อันแรกเนี่ยคือมันบอกได้ว่าเราเสียหรือได้นะครับ ถ้าสีเขียวคือเสียนะครับสีเขียวคือได้สีแดงคือเสีย ส่วนตรงนี้คือยอดรวมตั้งแต่เราเริ่มกดสตาร์ทนะครับ กดสตาร์ทมาเมื่อกี้เนี่ยเราเล่นไปแล้วชนะหรือว่าเสียไปเท่าไหร่ ถ้าขึ้นสีเขียวแบบนี้เนี่ยคือเราได้นะครับ ได้มาเท่านี้แหละ นะครับ แต่ถ้าขึ้นสีแดงเมื่อไหร่นั่นคือเราเสียนะครับ ตอนนี้เนี่ย ในเวลา ประมาณ ครึ่งนาทีนี่ผมเสียนะครับ เมื่อกี้ได้กลับมาคืนนะครับก็ได้มาประมาณเนี่ยครับ80 กว่าซาโตชิ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างอีกนะครับ จะเห็นว่ายอดที่เราได้ยอดที่เราเสียนะครับนี่เมื่อกี้เนี่ยผมเสียไปถึง130 แล้วก็ได้กลับมาคืนที่ 399 เนี่ยตรงเสียมากๆนั่นแหละครับ คือจุดของการตั้งค่าตรงนี้ครับนี่ถ้าเราตั้งไว้น้อยนะครับ โอกาสที่เกมมันจะหยุดเลยเนี่ยแล้วเราจะเจ๊งเนี่ยมีเยอะนะครับ สมมติว่าเมื่อกี้นะครับที่ผมเสียไป133ถ้าผมตั้งตรงนี้ไว้แค่100นะครับ นั่นคือมันจะหยุดเกมทันทีที่เราเสีย100แต้มนะครับ100ซาโตชิมันหยุดเกมเลยโอกาสที่ผมจะได้กลับมาคืนเนี่ยก็ไม่มีละ ฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับตั้งค่าสูงๆไว้จะดีนะครับจะดีต่อตัวเราเองนะครับ มาดูว่าผมได้ไปเท่าไหร่แล้วใช้เวลาไปแค่1นาทีกว่าเนี่ยผมได้มาละ200กว่าซาโตชินะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับบอกได้เลยว่าขึ้นอยู่กับดวงเพราะว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยค่อนข้างเสี่ยงถ้าเกิดว่าวันไหนเราดวงไม่ค่อยดีเนี่ยเราเจ๊งได้นะครับมีโอกาสที่จะหมดเลย 7,000 กว่าซาโตชิที่ผมมีเนี่ยอาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือรูปแบบที่1ในการเล่น เพื่อที่จะได้ซาโตชิเยอะๆนะครับของฟรีบิตคอยก็เล่นแบบเสี่ยงดวงเอานะครับ และอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ใช้ได้ดีหน่อยก็คือเทคนิคการใช้ Reward นะครับ Reward Point นั่นเองนะครับคือถ้าใครได้เคยมาเล่นกับเว็บนี้เนี่ยทุกครั้งที่เราเสี่ยงดวงตรงนี้นะครับเราจะได้ Reward มาด้วยนี่ โดยปกติแล้วการเสี่ยงดวงครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้แค่ประมาณ90ซาโตชิบางคนได้แค่70อันนี้ขึ้นอยู่กับช่วงนะครับ ช่วงโปรโมชั่นที่เราจะได้นะครับ ตรงนี้คือลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่2ใบแล้วตรงนี้คือ Reward Point ตัวจุดสำคัญสุดคือ Reward Point นะครับ Reward Point สำคัญมากถามว่ามันสำคัญยังไงบ้าง เดี๋ยว อีก30กว่าวิผมจะบอกนะครับผมจะพาทำดูนี่คือ Reward Point การใช้ Reward Point อยู่ตรงนี้นะครับ ผมมี Reward Point อยู่ที่213 Reward Point มีประโยชน์ตรงนี้ครับนี่ เราสามารถที่จะ ใช้เพื่อที่จะรับโบนัสเพิ่มนะครับอย่างตอนนี้ ผมมี200กว่าใช่ไหมครับผมแสดงว่าผมสามารถที่จะรับโบนัสเพิ่มได้ที่ 50% ต่อครั้งต่อการกด1ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้แค่90ซาโตชิใช่ไหมครับ นี่ถึงเวลาแล้ว ทีนี้ ผมจะไปใช้ Reward Point ให้เป็นประโยชน์นะครับมาคลิกที่ Reward ผมมีอยู่214ใช่ไหมครับ ผมก็จะมารับโบนัสเพิ่มละทีนี้200ผมรับ 50% ได้ครับ คลิกเลย ผมมี200ใช่ไหมครับผมใช้แค่160เองเมื่อกี้ เสร็จแล้วทีนี้มาดูที่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้แค่90แต่พอเราใช้ Reward Point โบนัส 50% เข้ามาเนี่ย เราได้ถึงครั้งละ135ซาโตชิเลยครับยังไม่พอนะครับยังไม่พอวิธีการเพิ่ม Reward มันจะมีวิธีไหมเพราะว่าเราอยากใช้ Reward เยอะๆใช่ไหมครับต้องการใช้เยอะให้คลิกที่ Reward นะครับ ตอนนี้ Reward ผมมีเหลืออยู่54ฉะนั้นเรามาคลิกรับ Reward Point โบนัสเพิ่มได้นะครับเหมือนกับรับ Bitcoin โบนัสเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย Bitcoin โบนัสก็รับได้ Reward ก็รับได้เช่นกัน เมื่อกี้ผมมีอยู่แค่50กว่า มีอยู่ที่54ผมรับ กดตรงนี้ไม่ได้ครับผมไม่พอ ผมก็กดแค่ตรงนี้ก็คือรับ1 reward เพิ่มทุกครั้งที่เรากด roll 1ครั้งกดหมุน1ครั้งนะครับ ก็แลกมาด้วย12 reward นะครับแต่ถ้าใคร reward point เยอะๆเนี่ยมาแลกตรงนี้ได้นะครับนี่120ปุ๊บเราจะรับครั้งละ10ต่อการหมุน1ครั้งนะครับ มันก็ค่อนข้างดีอ่ะเอาแค่นี้ก็เอาครับผมมีน้อยกด redeem ที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาได้เลย นี่เห็นไหมครับโบนัส 50% มาแล้วแล้วก็โบนัสของ reward point อีก1ครั้งต่อการหมุน ปกติเนี่ยหมุน1ครั้งได้ reward แค่2ใช่ไหมครับแต่พอครั้งนี้มากดหมุนปุ๊บ ตัวเลขอยู่ระหว่างนี้ แน่นอนว่าผมได้แค่135ซาโตชินะครับ แล้วก็ได้ลอตเตอรี่มา2ใบได้ reward มา3นะครับปกติได้แค่2เนาะแต่พอเราเอาโบนัสปุ๊บเนี่ยได้มา3เลยนะครับ ทีนี้ <coughs> โอ้ยเกมเมื่อกี้มันหยุดนะครับเกมมันหยุดนะขออภัยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจากจุดเริ่มต้นเนี่ยผมเล่นที่ 7,065 ใช่ไหมครับตอนนี้ 7,681 มันเพิ่มขึ้นมาไวนะครับแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่ เอา มาเริ่มจับเวลาเล่นกันใหม่นะ มาตั้งที่ Auto Bat ผมจะลองดูว่า ใน1นาทีเนี่ย อีกใน5นาทีแล้วกันนะ ยอมเสียสูงสุดได้ที่ 2,000 2,000 อันนี้ผมอยากได้ที่ประมาณ 10,000 นะครับ เลขศูนย์ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับอันนี้ผมอยากพิมพ์ให้ดูเห็นชัดเฉยๆอันนี้หมุนสัก 100,000 ครั้ง อันนี้อย่าลืมนะครับตั้งเป็น 2.95 ตั้งค่าลอสไว้ที่ 58กดเล่นอีกได้เลยครับ จับเวลา อ้าวโอ้ยเมื่อกี้ใจหายเลยครับเสียไปตั้งหลายอันนะครับเมื่อกี้นี่ครับเสียมา3อะไรเนี่ยเสียค่อนข้างเยอะครับเมื่อกี้ นี่ครับก็เล่นไปอีกสักพักนึงอยากรู้ว่า ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ 1,000 ซาโตชินะครับ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว50 กว่าซาโตชินะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับวิธีการเล่นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็มีแค่2แบบคือการใช้ reward กับการเล่นเกมการเล่นเกมเนี่ยถ้าเรามีต้นทุนอยู่เยอะมันก็จะดีต่อตัวเรานะครับ เดี๋ยวนะครับผมขอหยุดเมื่อกี้เลยครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับว่า ผมเสียไปล่าสุดคือ82เนี่ยครับคือจุดที่มันจะเปลี่ยนถ้าผมตั้งตรงนี้ไว้แค่80นะครับ ตั้งไว้ที่ 80 มันจะหยุดเกมทันทีที่ 80 นะครับ จะทำให้ผมอดตรงนี้ไปครับ นั่นคืออันที่เสียเสียเสียมาตั้งหลายครั้งเนี่ยไม่มีโอกาสเอาคืนได้เลยนะครับเนี่ยครับคือจุดสำคัญในการตั้งของค่า loss ไว้นะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับสำคัญมากกับการตั้งค่า loss นะครับ นี่ก็กดเล่นต่ออีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่ดีนะครับ ผมก็เล่น ลองเล่นดูวันหนึ่งเอาจากการเล่นตรงนี้เนี่ย auto เนี่ยสักวันละ 10,000 ซาโตชิ แล้วก็จากการคลิกเอา วันละเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ reward point ของเรานั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับเทคนิคดีๆในการเล่นของ Free Bitcoin นะครับ ถามว่า Free Bitcoin เนี่ยมีประโยชน์อะไรได้บ้าง ถ้า ในเมื่อซาโตชิมันมีแค่นี้ใช่ไหมครับ ผมบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากสำหรับคนที่เล่นสายฟรีของ EOBOT นะครับ ก็ผมเองเนี่ย เล่นทั้งของ Free Bitcoin แล้วก็ Free Dogecoin นะครับ Free Bitcoin เนี่ยเราสามารถที่จะเอากระเป๋าตรงนี้นะครับกระเป๋าของ EOBOT นะครับเอาไปใช้ในการสมัครเล่น Free Bitcoin ได้นะครับ สมัครในการเล่น Free Bitcoin เลยนะ ผมเองก็เอากระเป๋ามาสมัครในการเล่น Free Bitcoin แล้วก็เอากระเป๋าสมัครในการเล่น Free Dogecoin ด้วยนะครับ มีอยู่ 2 ตัวที่ผมเล่นด้วยกันนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยครับ Free Dogecoin ที่ผมเล่น หมุนครั้งหนึ่งเนี่ยผมได้ 0.6 Dogecoin นะครับเนี่ยคลิกหมุนครั้งหนึ่ง 0.6 0.6 แล้วพอครบ 100 เราสามารถถอนได้นะครับ แล้วล่าสุดที่ผมเล่นเนี่ยครับผม เล่นเก็บสะสมไว้เยอะเลยนะครับนี่ผมเอากระเป๋า Dogecoin ไปสมัครนะครับ กระเป๋า Dogecoin ของ EOBOT เนี่ยครับไปสมัครแล้วผมก็โอนเข้ามาที่ EOBOT เรียบร้อยนะครับนี่โอนเข้ามาแล้วผมก็แลกกำลังขุดนะครับ ถามว่าแลกกำลังขุดเนี่ยมันมีหลายรูปแบบในการแลกนะครับตอนนี้ผมมี Dogecoin อยู่ 400 กว่าใช่ไหมครับผมก็คลิก Exchange เลย แลกกำลังขุดกันวิธีการแลกถามว่า Dogecoin อยู่ 400 Dogecoin เนี่ยแลกกำลังขุดได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ มาลองดูกัน ผมโอนเข้ามาในนี้นะครับ เพื่อที่จะมาแลกกำลังขุดเล่นแบบฟรีๆกันนี่แหละ ถ้าแลกกำลังขุดแบบ 5 ปีนะครับ สัญญา 5 ปีเนี่ยเราจะได้อยู่ที่3 กิกะเฮิรตซ์กว่านะครับ แต่ถ้าเราเล่นแบบ สัญญาแบบ 24 ชั่วโมงเนี่ย 24 ชั่วโมงกำลังขุดเราค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกให้ดูนะครับ 24 ชั่วโมงจะได้ประมาณกี่กิกะเฮิรตซ์ พอดีผมแลกไปครั้งหนึ่งแล้วครับ 24 ชั่วโมงของไอ้ SHA 256 นะครับ ผมก็เลยได้มา 400 กว่ากิกะเฮิรตซ์เนี่ย อันนี้ แลกแบบ Skippy นะครับ skip ตัวเนี้ยค่อนข้างแพงก็เลยได้แค่ 22 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแลกแบบไหนนะครับ แลกสัญญาแบบ 5 ปีก็จะดีนะครับ เพราะว่ามันจะ คุ้มกับเราในระยะยาวมากกว่านะครับ อันนี้คือรูปแบบการเล่น ของทั้ง Free Bitcoin แล้วก็ Free Dogecoin นะครับ สามารถที่จะส่งเข้าไปโดยตรงมาหา EOBOT ได้เลย แล้วถามว่า เราจะเอากระเป๋า EOBOT ได้ยังไงใช่ไหมครับ ให้มาคลิกที่ Deposit นะครับ คลิกที่ Deposit ปุ๊บ มันจะขึ้นแค่คำนี้ครับทุกอันเลยนะครับ มันยังไม่ขึ้นกระเป๋าให้ เราคลิก Generate เข้าไปปั๊บ พอคลิกแล้วนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัว กด Save ให้เรียบร้อย แล้วให้เรามาคลิกหน้า Deposit อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิกคำว่า Generate คลิกเข้าไปปั๊บนะครับ กระเป๋ามันจะโผล่มาให้เลย กระเป๋า Dogecoin กระเป๋า Bitcoin กระเป๋าทุกตัวเลยนะครับ คลิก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 ทุกตัวมันก็จะโผล่มาให้เลยนะครับ เราก็เอากระเป๋าพวกเนี้ย นะครับไปสมัคร ถามว่าถ้าใครที่ไม่ได้สมัครโดยใช้ กระเป๋าจาก EOBOT เราจะทำยังไง เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนกระเป๋าได้ ก็วิธีการเปลี่ยนก็มาตรง โปรไฟล์นะครับ ก็คลิก เนี่ยครับ address นะครับ address กระเป๋าเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนอีเมล เปลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนได้นะครับ ใช้เราต่อให้เราสมัครโดยใช้กระเป๋าของ BX มาก่อน ใช้ของอะไรมาก่อนก็ตามนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้เป็นของ EOBOT ได้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เล่นผ่านไปประมาณ 5 นาทีใช่ไหมครับ ผมเปิดทิ้งไว้ 5 นาที เนี่ย จากที่ผมมีจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ผม มาเปิดแนะนำเนี่ย มีอยู่ 7,000 กว่าใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยผมไล่ไปถึงเกือบ 9,000 แล้วนะครับ เกือบ 9,000 ซาโตชิแล้ว ก็มาดูที่ตรงนี้ได้นะครับ คลิกที่ตรงนี้ มันก็จะโชว์ให้เห็นว่าเราเล่นไปเท่าไหร่แล้ว เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย อย่างเมื่อกี้นี่ผมได้มาเกือบ1,000 ซาโตชิแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงที่น่าเล่นนะครับ น่าเล่น แต่ว่าจุดเสี่ยงก็มีเยอะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะเล่นก็ต้องวิเคราะห์ถึงความเสี่ยงดีๆนะครับ ก่อนที่จะเล่น เพราะว่าผมก็กลัวที่จะเจ๊งเหมือนกันนะครับ การกดรับฟรีมาแต่ละทีเนี่ยกว่าจะได้ใช่ไหมครับ แต่พอเรามาเล่นเนี่ย เล่นตรงนี้ปุ๊บเจ๊งหมดก็น่าเสียดายนะครับ ก็ต้องมาดูการตั้งค่าดีๆด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Free Bitcoin นะครับ แล้วก็อยากจะฝากไปถึงใครที่สงสัยอะไรนะครับ ก็มาที่ Bitcoin Thailand นะครับ มาที่เมนูติดต่อเราทางอีเมลหรือทาง LINE ก็ได้นะครับ แล้วก็อยากจะฝากกับ Bitcoin สายฟรีนะครับ สายฟรี ที่ผมถอนมาตอนนี้ที่ผมถอนได้จริงนะครับ ก็มีอยู่ 6 เว็บไซต์ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ และนอกนั้นก็เป็นอีกหลายๆตัวที่ผมอยากจะแนะนำเพราะว่า เป็นสายฟรีเนาะ ก็อยากจะให้สมัครทิ้งไว้ ถามว่าถอนได้จริงไหม ผมยังตอบไม่ได้นะครับ เว็บไซต์ที่เหลือ เพราะว่า เป็น เว็บที่ยังผมเองยังไม่ถึงขั้นต่ำนะครับ ผมยังถอนไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แต่ถ้าใครที่คิดอยากจะลงทุนนะครับ คิดอยากลงทุนจริงๆเนี่ย ผมอยากแนะนำ ตรงเว็บไซต์สายนักลงทุนนะครับ คลิกตรงนี้ มีอยู่ 2 เว็บไซต์นะครับ Hashflare แอปแฟนเนี่ยผมมีให้เรามาสมัครตรงนี้ได้ แล้วก็ดูวิธีการลงทุนที่ประหยัดถึงเป็นแสนซาโตชิโดยที่ไม่ต้องใช้โค้ดโบนัสนะครับ มาดูเอา ว่าวิธีการทำยังไงได้บ้าง Genesis Mining ก็เช่นกันนะครับ ประหยัดลงไปเป็นแสนซาโตชิที่นอกเหนือจากการใช้โค้ดด้วยนะครับ ก็มาคลิกดูได้นะครับ ก็สมัครแล้วก็มาคลิกดูวิธีการที่นี่ได้ มีที่นี่ที่เดียวแน่นอนนะครับ นอกจากว่ามีคนอื่นก็ไปนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมลงคลิปในการประหยัดเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับ ก็เอาไปลงในช่อง YouTube ของเขาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้บอกต่อวิธีการประหยัดเงินในการลงทุนนั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Bitcoin Thailand เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ